ต่อไมเวต่อไมเว ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอยู่นะครับยังบอกพร้อมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าเวลาไปสักหน่อยก่อนนะครับ ใครยังไม่ได้ลงชื่อลงชื่อเลยนะครับ ลงชื่อในกระดาษเล็กๆนะครับ Now the end is near, so I feel อ้าวพร้อมแล้วครับ ขอเรียนเชิญประธานคนเก่านะครับคุณหม่อมนะครับมาจับรางวัลเป็นคนแรกนะครับ ห้ารางวัลก่อนนะครับ เอาสิบสิบรางวัลเลยนะครับ รางวัลแรกนะครับเป็น Y Escudo Rojo นะครับ เอาคุณ ท่านแรกนะครับ สำหรับ ประธานคนใหม่นะครับสุ
ประธานคนใหม่สุรุ่งเจ้า
โซโลหนึ่ง คุณสุรพงศ์ครับมารับรางวัลขวดแรกนะครับ รางวัลขวดแรกประธานประธาน เออเนี่ยเนี่ย
ครับมาเดิม P P ครับเพื่อนๆครับขอที่เปิดไฟเลยครับ ขวดแรกที่หมู่เฮาจะได้เฉลิมฉลองกันก็คือขวดนี้นะครับ
เอาแก้วไวน์มาด้วยนะ
อ่า ครับครับ
ท่าน ท่านประธานคนใหม่นะครับไม่ยอมเอาไวน์กลับบ้านนะครับ จะเลี้ยงเพื่อนๆในงานนี้ให้หมดขวดนี้นะครับ ไปเปิดตรงรูปก่อน ก็จะเปิดเลี้ยงอ่ะ เอ่อสำหรับรางวัลต่อไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอสองแก้ว สองแก้วจะดิ้นกับประธานใหม่มารับเก่า
เป็นการรับมอบอำนาจไปด้วยในตัวนะครับ ครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนเอาลินเลยครับลินเลยครับ
ประธานเก่า
ครับครับครับ ครับ ครับผมครับผมครับผม อ่าอ่าอ่าท่านทั้งสองหันหน้ามาหาผมนะครับหันหน้ามาอย่าเพิ่งชมครับหันหน้ามาหาผมนะครับ เอ่อท่านทั้งสองสัญญาว่าจะรัก ซึ่งกันและกัน ท่านทั้งสองสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปใช่ไหมครับครับฝ่ายชายครับ ครับ สำหรับฝ่ายหญิงนะครับซึ่งจะเข้ามา สู่ ชีวิตใหม่นะครับท่านยินดีที่จะรับและผูกพันกับท่านประธานเก่าตลอดไปไหมครับ
ไม่ครับเพราะเขามีลำดวนอยู่แล้วครับ
โย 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 อ้าวดื่ม
หมดแล้วครับ
เจนเจนเรียก อันดับต่อไปนะครับ รางวัลชิ้นที่สองคุณเจนเลี่ยม นิมพูล คุณเจนเลี่ยม มิมพูล ท่านไหนครับ ท่านไหนครับ มาแล้วครับอ๋อคุณเจนโอ้ ครับอันนี้ไม่ไม่มีพิธีอะไรนะครับมอบเฉยๆนะครับ อันดับต่อไปคุณธีระพงษ์ นง ตัวตูตูตู ธีระพงษ์ นงชีพตูอลาสก้า ขอเชิญมารับรางวัลนะครับ อาตูครับ กลับไปแล้วนะครับโอ้ดีใจมากเลยครับอ๋อมาแล้วมาแล้ว ครับ งานนี้รับรองมีติดโควิดแน่ คนใดมากับกอดคนใดมากับกอดคุณลำดวน อาบน้ำให้ดีๆเด้อ คุณธนิต ดวงผ่อง คุณธนิตดวงผ่องโอ้ มาจากแม่เสลียงนะครับมหาเศรษฐีจากแม่เสลียงนะครับครับ เดินเบาๆครับเดี๋ยวเหรียญจะหล่น ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับงานกอดทำละกอดทำละ ท่านต่อไปนะครับ ท่านอาจารย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ท่านรู้ตัวแล้วขึ้นมาเลยครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ ครับ คนที่มีภรรยาสวยที่สุดในรุ่นนะครับ ไม่ใช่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 รอก่อนไม่ใช่ คุณยุทธนาครับคุณยุทธนาสินสุดเศรษฐ์ครับขอโทษด้วยครับอาจารย์โอ้ย ขอโทษด้วยครับ คุณคุณไปทะเลาะกันเองนะครับเมียใครงามกว่าใคร ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับโอ้คนนี้คนเมียงามคนเมียงาม กอดทำละกอดทำละ อันดับต่อไปนะครับคุณ อันนี้ชื่อเหมือนทนายความนะครับเนาะ คุณบัญญัติ บอย สิทธิวรางกูล ทนายความชื่อดังจากจังหวัดลำปางนะครับ เมียเมียเมียสู้สองท่านแรกไม่ได้ครับ ไอ้ไอ้พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมันชอบมีเมียงามนะ กอดแถบละกอดแถบละ สาสารกิจ คนนี้เป็นคนพิเศษนะครับ จบจาก จบจากมงฟอร์ตไปประมาณป เจ็ดนะครับแล้วก็ไปเข้ามศหนึ่งที่ ศึกษาศาสตร์มชนะครับเป็นนักว่ายน้ำทีมชาตินะครับรู้ตัวแล้วลุกขึ้นมาเลย รู้ตัวแล้วลุกขึ้นมาเลยถูกแล้วเพราะไม่ได้พูดถึงเมียเพราะเมียมันเยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวจะกลัวลูกผิด
นะเออใจละคนนี้ถูกต้องแล้วครับ เอากอดทำละกอดทำละ เอ่อ สำหรับท่านนี้นะครับเอ่อจะไม่ประกาศชื่อนะครับเพราะว่าท่านได้บอก ท่านได้บอกเอ่อมวเรียบร้อยนะครับมวหกสามหนึ่งสามมวหกสามหนึ่งสาม มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับนักร้องประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นบุคคลดีเด่นเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา มาเรื่อยๆกันได้ ต่อไปคุณเกรียงไกร ว่องตระกูล เกรียงไกรว่องตระกูล ออกมาแล้วนะครับ คุณเกรียงไกรว่องตระกูลนี่อดีตเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแบงก์กรุงเทพใช่ไหมครับ บ้านอยู่หน้าวัดลอยเคาะ อีกท่านหนึ่ง อีกท่านครับ คุณสนิทพิพิธสมบัติครับคุณสนิทพิพิธสมบัติครับ ครับ อันนี้ ต้องต้อง ขอขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงภรรยาท่านนะครับเพราะว่าภรรยาสองท่านแรกเนี่ยสวยกว่า <laughs> คุณสนิทเดี๋ยวเพิ่งลงไปครับเอาเอาของวางไว้ก่อน
ขอจับรางวัล
ขอจับรางวัลห้ารางวัลนะครับครับ ท่านท่าน
อันซอก็อยากไล่วายเนาะ
ประธานหม่อม ลงไปจากยอดเสาก่อนนะครับ เอา เอาเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มอบรางวัลเลยของอันนี้ของเปิ้ลนะอันนี้ของเปิ้ลวางไว้ก่อน ไว้ก่อน นะ เปิ้ลจะมอบรางวัล ครับ เอ่อเนื่องจากคุณสนิทเนี่ยไม่ค่อยชอบผู้ชายเท่าไหร่ครับ เอ่อเขาจะมักเฉพาะเพศหญิงฮะเขาก็เลยจะแจกเฉพาะคุณผู้หญิงเท่านั้นนะสังเกตดูนะครับห้ารางวัลนี้ผู้หญิงล้วนเลยนะครับไม่เชื่อรอรอรอดูนะครับ คนแรกนะครับพิมพันธ์ ทองงาม คุณพิมพันธ์ทองงาม
ใจเจ้าของถูกใจ
ได้เบียร์เอ้ได้ไวน์นะเอสคูโดโรโจนะครับ ขวดนี้ซื้อที่แมคโครนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับคนที่สองก็ผู้หญิงอีกแล้ว ซอ หวย เดี๋ยวเรามาดูคนที่สามนะครับจะออกมาเป็นเพศไหน เอาซองหวยซองหวยรับแล้วกอดหน่อยซองหวยกอดหน่อย ซองหวยกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย <laughs> ต่อไป เอ่อคนนี้ เอ่อ อดีตเคยเป็นแฟนผมมาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกลากันไปแล้วน้องแบมครับน้องแบม น้องแบมมีสิทธิ์ด้วยครับมีสิทธิ์รับรางวัลด้วยครับ พอดีผมก็ลำเอียงนิดนึงนะครับ เอ่อไว้ห่มนะครับ เอาเก็บไว้แล้วก็เอาเก็บไว้ตอนที่ลุงไปหานะแล้วก็ไปห่มด้วยกันนะครับ อันดับต่อไปนะครับคนนี้นะฮะเมียของผู้ยิ่งใหญ่ เมียของผู้ยิ่งใหญ่และเคารพนับถือที่สุดในรุ่นนะครับ ซอแมรี่ครับ เป็นหม้อต้มตุ๋นไฟฟ้านะครับหม้อต้มตุ๋นไฟฟ้า นะครับ เป็นหม้อสุกี้นะครับ ครับรับนะครับ ครับเอ่อ ซอกรุณากอดพิธีคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ไม่ยอมกอดนะครับกลัวเหียกว้างเตะ เห็นไหมครับคนที่ห้าก็ผู้หญิงอีกแล้ว ไม่น่าเชื่อ คุณจินตนาครับคุณจินตนาโอ้รับเอง <laughs> ตอนนี้ผมต้องขอเชิญให้คุณสนิทลงไปจากเวทีได้แล้วครับเพราะฉะนั้นผู้ชายจะไม่มีโอกาสได้รับรางวัลเลย เป็นผู้หญิงหมดนะครับครับ ช่วงนี้มีใครอยากจะร้องเพลงคาราโอเกะบ้างไหมครับเชิญเลยครับ เชิญใครดี ครับ เออเดี๋ยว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 มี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 รายการเข้ามา จะร้องกันอ่าจะร้องบอกเพลงโน่นอ่าสองเพลงสองเพลง บอกบอกบอกแล้ว
ชาวดงกับทัศนาจร ชาวดง ทัศนาจร ทัศนาจร
นี่ก็มี
ฮัลโหลฮัลโหล กลางดงพงป่าเขาลำเนาไผ่ไกลสังคม มีแดนชื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
ขอเสียงปรบมือด้วย
ที่กลางดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นทาง แรงเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นกุล เงินพอหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนกาลุนผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไผ่ไกลสังคม มีแดนรื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน ยามตะวันร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุลา ขับลงเราพบกันพ้องหน้าแล้วมาสนุกด้วยกัน ยามงานนั้นทำตากตามเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องเพลงบรรเลงกล่อมไทย กลางดงพงป่าเขาลำเนาไผ่ไกลสังคม มีแดนรื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราเจ้าถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน ภูมิใจหากินกลางไผ่ไม่ลืม คิดจะเพ้อจะฟุ้งเฟื่องถึงเมืองแดนศรีวิไล กลางคืนเราชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ลงดำรงไว้สักในดินไทยมากมี กลาง งพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ใครทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราเจ้าถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนลื่นลมแสนชื่นชมมีเสรี ใครทุกสนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราเจ้าถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน ขอบคุณครับ ครับ เดินทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน ท่านทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงานทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว เปิดโปร่งชีวาเหมือนนกเริงร่าโบยบิน จากรังโผ บิน ให้อยู่ที่แดนไกล ชุ่มชื่นชีวันดังความฝันลอยไป ได้พบสิ่งใหม่ๆล้วนพาเพลินใจเพลินตา เดินทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน ร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว อยู่แต่ในเมืองล้วนมีแต่เรื่องลวงลี วุ่นวายมันเหวเล่ห์กลเลขมายา ห่วงกังวลมีความสับสนนานา ชีวิตเจอแต่กว่าแล้วควรคิดหากำไร เมื่อเดินแรงใจผลดีคงได้ตามมา ความหันษาล้วนมีคุณค่าทางใจ ท่องเที่ยวพร้อมมิตรชุบชูชีวิตยืนไป เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วคงก้าวไปได้ดี
ครับผู้ติดต่อ อ่ะก็เสียงปรบมือด้วย
เฮ้ยโย เฮ้ยโย เฮ้ยโย